สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับวันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันครับเหมือนเดิมครับฝากไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับนำคลิปออกมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับฝากไปกด Subscribe กันด้วยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยละกันนะครับ ตามพาดหัวเลยนะครับว่าเจเรลคอนซ่าครับออกมาเปิดเผยว่า เจ้าตัวเนี่ยเคยไปซ้อมกับทางแมนซิตี้แล้วก็แมนยูด้วยนะก่อนที่จะเลือกมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับเจเรลคอนซ่าครับกองหลังวัย 21 ปีของลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาเปิดเผยว่า ตัวเองเนี่ยนะครับเคยไปซ้อมกับทีมอื่นๆมาก่อนหน้านี้นะครับอาทิเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็เลือกอยู่กับลิเวอร์พูลเพราะมองว่าเป็นทีมที่จัดการซ้อมได้ดีที่สุดแล้วนะครับเจเรลคอนซ่านะครับย้ายเข้ามาในชุดอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเมื่อปี 2008 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวมีอายุเพียงแค่ 5 ขวบเท่านั้นเองนะครับโดยเขาเนี่ยพัฒนาฝีเท้าได้อย่างโดดเด่นต่อเนื่องนะครับจนฤดูกาลนี้ได้รับโอกาสจากเจนคอปนะครับให้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่และเจ้าตัวเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเป็นอย่างมากนะครับควอนซ่านะครับออกมาเปิดเผยกับทาง The Atlantic นะครับสื่อกีฬาชื่อดัง บอกว่าผมเนี่ยเคยเดินทางไปยังสโมสรต่างๆในทางตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษนะเพื่อดูว่าแต่ละทีมมันเป็นยังไงผมไปที่ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวีแกนโบตันและก็ทีมอื่นๆผมไปมาหมดแล้วตอนนั้นเนี่ยผมสนใจแค่การเล่นฟุตบอลและสนุกกับสิ่งที่ผมทำ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมได้เล่นฟุตบอลผมจะมีความสุขสุดๆในขณะที่คุณพ่อกับคุณแม่ของผมท่านมองว่ามันคงจะดี ถ้าเรามีตัวเลือกมากกว่านี้ ผมจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นทีมที่จัดการซ้อมได้ดีที่สุดทีมหนึ่งการซ้อมที่นั่นเป็นช่วงที่ทำให้ผมรู้สึกสนุกกับการเล่นฟุตบอลของตัวเองมากที่สุด ดังนั้นผมเลยเลือกที่จะอยู่กับทีมนี้ ควอนซ่านะครับก็ยังบอกต่อนะครับว่า ก่อนที่จะเริ่มซีซั่นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเขาพูดอย่างนี้ครับว่าที่จริงก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มขึ้น ผมมองถึงการได้รับโอกาสซ้อมร่วมกับเหล่านักเตะที่เก่งที่สุดในโลกและเรียนรู้จากพวกเขาเท่านั้นช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาผมคิดว่าแผนงานเกี่ยวกับตัวเองคือการต้องไปเล่นแบบยืมตัวอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามพอผมไปร่วมทัวร์ช่วง pre-season กับทีมชุดใหญ่แล้วผมก็พูดกับตัวเองเลยว่านายต้องทุ่มเทสุดตัวแล้วแสดงให้เห็นว่านายทำอะไรได้บ้าง ขอบคุณสวรรค์ที่ผมทำแบบนั้นได้และสามารถสานต่อจากจุดนั้นได้ผมได้เรียนรู้แล้วว่าฟุตบอลเป็นเกมที่เพี้ยนจนอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนี่จาเรลคอนซ่าออกมาเปิดเผยแบบนี้นะครับก็ มันจะไม่ติดชุดใหญ่ได้ไงครับเล่นดีขนาดนี้เนาะทรงลักษณะท่าทางของคอนซ่านะครับ หลายๆคนผมว่าก็มองเห็นแล้วล่ะมันคล้ายกับเวอร์จิลฟานไดจริงๆนะครับวิธีการ ชะลอเกมคู่แข่งนะครับวิธีการเข้าตัดเกมนะครับคือจะไม่พลาดพลาดนะถ้าเห็นคอนซ่าเล่นนะทุกคนจะมองออกเลยว่าเขาเป็นกองหลังที่ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับโอเคนะครับในบางจังหวะนะครับอาจจะมีช้าบ้างจะมีหลุดบ้างแต่ว่ากับอายุ 21 มันก็ต้องมีเรียนรู้ประสบการณ์กันบ้างนะครับแต่โดยรวมนะครับกับฟอร์มแบบนี้ กับอายุเท่านี้เนี่ยผมถือว่าผ่าน 100% นะ คืออนาคต กองหลัง ผมให้เป็นว่าอนาคตกองหลังเบอร์1ลิเวอร์พูลได้เลยอะสำหรับทางจาเรลคอนซ่านะครับเหลือแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องการเปิดบอล แค่นั้นเองนะครับทุกอย่างเนี่ยจะคล้ายฟานไดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดเกมนะการวิ่งชะลอจังหวะคู่ต่อสู้นะครับเปลี่ยนเกมรับไปเกมลุกโอเคไอ้เรื่องเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมลุกเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันพัฒนาไปได้เรื่อยๆและผมเชื่อว่าคอนซ่าเนี่ยจะเป็นนักเตะที่พัฒนาฝีเท้าไปได้ดีกว่านี้อีกแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่แน่นะ ช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยในศึก FA ครับจาเรลคอนซ่าก็อาจจะได้รับ ตำแหน่งตัวจริงยืนคู่กับฟานไดก็เป็นได้เพราะว่าวันที่เล่นกับสปาร์ตาปาร์คเนี่ยเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วเหมือนเยอร์เกนคล็อปเนี่ยรีบถอดออกเหมือนจะพักนะครับมันอาจจะส่งสัญญาณบางอย่างนะว่าคอนซ่าอาจจะได้ลงตัวจริงในเกมวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอติดตามแล้วกันว่าจาเรลคอนซ่านะครับจะได้ลงเป็นตัวจริงคู่กับฟันไดในเกม FA ครับหรือเปล่าแต่ยังไงนะครับก็ต้อง เอาใจช่วยนะทางเจ้าหนูคอนซ่านะครับให้ฟอร์มดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองให้เป็นกองหลังเบอร์ต้นๆของลิเวอร์พูลได้ให้ได้นะครับแล้วอนาคตผมว่า เจ้าตัวเนี่ยนะครับจะมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าหนูจาเรลควอนซานะครับ มากันที่ข่าวต่อไปเลยแล้วกันนะครับก็เมื่อวานนะครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยแกออกมาแถลงหลังเกมแถลงก่อนเกมขออภัยแถลงก่อนเกม FA ครับนะครับที่ กำลังจะเตะในวันอาทิตย์นี้นะครับจะพบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับออกมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของทีมลิเวอร์พูลในงานแถลงข่าวนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับคล็อปเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่าคนแรกเลยนะครับเป็นทางอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับก็หลายๆท่านนะครับอาจจะเห็นภาพซ้อมไม่ใช่ซ้อมแต่ขออภัย มาวิ่งบนสนามหญ้าได้แล้วนะครับแต่คล็อปเนี่ยเขายืนยันว่าโกนาเต้เนี่ยยังไม่ได้มาฝึกซ้อมกับทีมนะครับและก็คาดว่าน่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมที่จะพบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันช่างเชื่อมโยงกับข่าวแรกนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปตะกี้เลยว่าควอนซ่ามีสิทธิ์จะได้ลงตัวจริงในเกมที่จะเจอกับแมนยูใช่ไหมอ่ะเนี่ยล่าสุดคล็อปก็มาบอกแล้วว่า ทางอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ย ไม่พร้อมนะครับในเกมที่จะพบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่า เหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับยังฟื้นฟู จากอาการบาดเจ็บ ไม่ยังได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็อาจวันนี้อาจจะไม่ขออภัยวันอาทิตย์นี้อาจจะยังไม่มีชื่อนะครับก็ดูแล้วน่าจะเป็นควอนซ่าคู่กับทางเวอร์จิลฟันไดนะครับอีกคนนึงนะครับบ๊อบบี้คลาร์กนะครับก็เมื่อวันพฤหัส โอ้โหยิงได้1ประตูด้วยแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับในการเล่นเจอกับสปาร์ตาปาร์คนะครับคล็อปเนี่ยเขาบอกว่าบ๊อบบี้คลาร์กเนี่ยสบายดีหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ในเกมเมื่อคืนนะครับก็เหมือนว่าเขามีอาการ ช้ำบวมนะครับแต่คล็อปก็มายืนยันแล้วว่าไม่มีอะไรนะครับก็ สบายดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรอีกคนนึงครับไรอันกาเฟนแบกนะครับแกบอกแล้วว่าพร้อมกลับมาสู่ทีมได้แล้วนะครับเพราะว่าเกมที่ การซ้อมก่อนเกมที่จะพบกับสปาร์ตาปาร์คเนี่ยเจ้าตัวก็กลับมาซ้อมเต็ม session กับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็เมื่อวานนะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทางกาเฟนแบกเนี่ยก็กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับแล้วก็พร้อมกลับสู่ทีมแล้วนะครับสำหรับไลอันกาเฟนแบกก็วันอาทิตย์อาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับในเกมแดงเดือดนะครับในศึก FA ครับคนสุดท้ายครับที่คล็อปพูดถึงนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับแกบอกมาว่าโมซาร่าเนี่ยจะพร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน แต่อีบูนะฮะย้อนไปนิดนึงยายบูเนี่ยเขายังไม่ ไม่ได้ซ้อมกับทีมต้องรอดูว่าพรุ่งนี้เขาจะซ้อมได้ไหมมันจะเป็นการแข่งกับเวลาแต่เราอาจจะไม่สามารถมีเขาได้ในเกมนะครับ อะไรประมาณนี้ทั้งนี้นะครับคล็อปเนี่ยยังอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางเคอร์ติสโจนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเดียโกโชตานะครับแล้วก็ เขาบอกว่านะครับเคอร์ติสโจนกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาได้ในเกมที่จะพบกับไบรตันนะครับวันที่31มีนาคมนะครับส่วนโชต้านะครับจะตามมาไม่นานหลังจากนั้นนี่ก็ดูแล้วโชต้าเนี่ยอาจจะกลับมาก็ช่วงเมษานะครับช่วงประมาณ เมษาต้นเมษาประมาณนั้นนะครับซึ่งมันก็มาในเวลาที่พอเหมาะพอเจาะพอดีนะ พอเมษาเนี่ยก็จะมีเกมยูโรป้าเข้ามาอีกนะครับถ้ามีโจต้าหายกลับมามีเคอร์ติสโจนหายกลับมา มีทาง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกลับมาอีกคนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนอลิซงเบเกอร์นะครับที่ใครๆยังเป็นห่วงอยู่แกไม่ได้พูดถึงนะก็ยังไม่ชัวร์เลยว่าอลิซงเนี่ยจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับแต่เหมือนข่าวออกมา ที่เขาออกมา คาดการณ์กันนะครับอลิซงเนี่ยน่าจะเมษาเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ต้องรออัปเดตอาการไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอีกคนนึงนะครับที่แกพูดถึงนั่นก็คือสเตฟานไบเซติชนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยยังแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยนะครับคล็อปเนี่ยแกออกมาบอกนะครับแกออกมาอธิบายถึงว่าเหตุผลว่าทำไมสเตฟานไบเซติชเนี่ยถึงยังไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลได้หลังจากที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เลยนะแกพูดอย่างนี้ครับแกบอกว่ามันเป็นอาการแปลกๆที่ผมเองก็เพิ่งจะรู้ถึง อาการแบบนี้ไบเซติชรู้สึกอะไรบางอย่าง นะครับในช่วงตอนนั้นนะแต่มันไม่ใช่อาการบาดเจ็บแต่มันเป็นเรื่องของความเข้มข้นของกล้ามเนื้อเราไม่ต้องการใช้มันก่อนที่มันจะพร้อมจริงๆร่างกายของเขายังไม่พร้อมสำหรับความเข้มข้นในการแข่งขันแต่ตอนนี้เขา กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ดีขึ้นมากขึ้นมากแล้ว เราแค่ต้องรอกันอีกสักหน่อยเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาผมได้รับแจ้งมาแบบนั้นและตอนนี้เขากำลังเหมือนอยู่ในช่วง pre-season และเท่าที่ผมรู้เขาสามารถกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้ครั้งหลังพักเบรกทีมชาติในครั้งนี้นะครับก็เหมือนสเตฟานไบเซติชนะ คือที่ ผมดูมาแล้วเขาวิเคราะห์กันมาเนี่ย เขามองทางนักข่าวนะเขามองว่าสเตฟานไบเซติชครับน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก โตเกินวัยนะครับคือฝรั่งอ่ะเขาจะเป็นอาการแบบนี้เยอะเจเดนแดนซ์เนี่ยก็เคยเป็นผมเคยพูดแล้วสเตฟานไบเซติชก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่มีปัญหาตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องกระดูกโตเกินวัยนะครับกล้ามเนื้อมัน เหมือนมันขยายตัวไม่ทันนะครับก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเวลาลงเล่นในเกมฟุตบอลเนี่ยนะครับมันใช้พละกำลังเยอะนะครับมันก็เลยจะมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างง่ายนะครับเขาก็เลยทีมแพทย์เขาเลยสั่งหยุดเลยนะครับให้ไปรักษาตัวนะครับให้ดูอาการเช็คอาการกันให้ถี่ถ้วนแต่ว่าคล็อปเนี่ยก็บอกมาแล้วว่า ทางทีมแพทย์เหมือนจะอนุญาตนะให้สเตฟานไบเซติชนะครับกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ก็ช่วงปลายเดือนนี้นะครับยังไงก็รอดูรอตามข่าวกันไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับสเตฟานไบเซติชนะครับว่าจะกลับ มาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้หรือยังนะครับซึ่งน่าเสียดายนะพัฒนาการของไบเซติชเนี่ยต้องบอกว่ากำลังไปในทิศทางที่ดีเลยนะครับ นะครับตำแหน่งที่เขายืนเนี่ยมันก็ตำแหน่ง ตัวรับได้ถูกไหมตัว box to box ได้นะครับแต่ว่าถ้ารับตอนนี้มันก็ต้องเอนโดละนะครับแต่ถามว่าสเตฟานไบเซติชถ้ากลับมาได้มาเติมเต็มกองกลางได้อีกเป็นตัวเลือกให้คล็อปได้อีกมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็อายุยังน้อยด้วยนะฮะรีบมาตอนนี้ดีกว่าเนาะดีกว่ามาตอนที่คล็อปแกจะไปแล้วอะคือน่าเสียดายพัฒนาการนะครับ นะครับมาตอนนี้มาให้เร็วนะแล้วก็ เร่งทำผลงานนะครับโชว์ผลงานให้ดีอย่างเงี้ยเผื่อผู้จัดการทีมคนใหม่เขาจะเห็นแววนะครับแล้ว น้องมันอ่ะจะได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับจะได้มีชื่อ อยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปนะครับเสียดาย ความเขาเรียกว่าอะไรเสียดาย ความเก่งของเขานะครับเสียดายพัฒนาการของเขาที่มันกำลังจะดีนะครับแต่มาโดนหยุดด้วยอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยมันน่าเสียดายนะครับยังไงก็เอาใจช่วยเจ้าหนูไบเซติชหน่อยแล้วกันนะครับว่าให้กลับมาซ้อมกับทีมได้เร็ววันแล้วกัน นะครับ มากันที่ข่าวต่อไปแล้วกันนะครับก็หลายๆท่านก็อาจจะทราบแล้วนะครับแต่ก็ต้องมาบอกกันหน่อยนะครับผลการจับฉลากฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับก็ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยจะเปิดบ้านนะครับ พบกับทางแอตแลนตาก่อนนะครับโดยนัดแรกเนี่ยนะครับจะเตะกันวันที่ขออภัย11 เมษายนนะครับและเลกที่2นะครับจะกลับไปเตะที่บ้านแอตแลนตาเนี่ยในวันที่18 เมษายนนะครับแล้วซึ่งทาง ยูฟ่าเนี่ยเขาก็จับฉลากในรอบ4ทีมเลยนะครับก็หาประกบคู่ไปเลยนะครับเหมือนไขว้สายกันไปเลยนะครับคือจับรอบ8ทีมแล้วแล้วก็จับรอบ4ทีมต่อเลยนะครับซึ่งคู่ของเรานะครับคู่ของลิเวอร์พูลกับแอตแลนตาเนี่ย จะไปพบ คู่ระหว่างเบนฟิก้าพบกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับก็มีทั้งหมด4คู่นะเดี๋ยวผมทวนกันอีกทีคู่แรกนะครับเป็นทาง เอซีมิลานพบกับโรม่านะครับคู่ที่2เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลพบกับแอตแลนตานะครับคู่ที่3เป็นทาง ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับเวสต์แฮมนะครับส่วนคู่ที่4เนี่ยเป็นเบนฟิก้าพบกับโอลิมปิกมาร์เซยซึ่งคู่ของเรานะครับถ้าใครผ่านเข้ารอบไปได้นะครับจะไปพบคู่ระหว่างเบนฟิก้าพบกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับซึ่งแน่นอนครับใครที่อยากเจอเลเวอร์นะครับอยากเจอเลเวอร์จังเลยแน่นอนครับถ้าทั้งลิเวอร์พูลและเลเวอร์ผ่านเข้าไปได้ถึงรอบชิงนั่นแหละครับจะเจอกันนะครับแต่ถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งอัปเปหิตกรอบไปก่อนไม่ว่าจะเป็นรอบ8หรือรอบ4ก็จะไม่มีทางเจอกันแน่นอนนะครับจะไปเจอกันอีกทีก็คือ นัดชิงชนะเลิศเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็เอาใจช่วยทั้ง ทีมเราแล้วก็ลิเวอร์พูลแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากเห็นซาบีอลองโซ ลงคุมทีมพบกับเจอร์เก้นคล็อปแล้วจะเป็นยังไงก็เอาใจช่วยเลเวอร์ด้วยแล้วกันเลเวอร์เนี่ยต้องบอกนะว่าเมื่อวันพฤหัสเกือบไปแล้วนะครับโดนนำ 2-0 ยังดีนะครับกลับมาพลิกนรกเอาชนะได้ 3-2 นะครับผ่านเข้ารอบ 8 มาได้นะครับยังไงก็รอดูแล้วกันนะว่าทั้งลิเวอร์พูลกับเลเวอร์เนี่ย จะฝันที่เป็นจริงของเหล่าบรรดาเด็กหงหรือเปล่าว่าอยากไปเจอกับเลเวอร์คูเซ่นในนัดชิงยูโรปาลีกในปีนี้นะครับรอติดตามกันไปนะครับย้ำกันอีกทีนะเตะเลกแรกวันที่ 11 เมษายนนะครับเตะที่แอนฟิลด์ก่อนส่วนเลกที่ 2 จะไปเยือนแอตแลนตาในวันที่ 18 เมษายนนะครับก็ถ้าช่วงเมษาเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกข่าวไปตอนแรกเลยนะครับข่าวที่คล็อปออกมาบอกเนี่ยเทรนต์ก็จะกลับมาได้ เคอร์ติสโจนก็อาจจะกลับมาได้นะครับเดียโก้โจต้าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะกลับมาได้เหมือนกันนะครับส่วนอลิซงเนี่ยรออัปเดตไปเรื่อยๆยังมีเวลาอีก1เดือนเต็มๆครับผมว่าดีไม่ดีอลิซงอาจจะหายแล้วก็ได้นะในช่วงนั้นนะครับรอดูกันต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับเกี่ยวกับอาการนักเตะบาดเจ็บว่าจะกลับมาพร้อมในเกมยูโรปาลีกไหม อะไรประมาณนั้นนะครับ มากันที่ ข่าวสุดท้ายนะครับ ก็ฟอร์มดีครับ ดีจริงๆมันก็เลยต้องจับต่อสัญญาครับสำหรับเจ้าหนูเจเดนแดนซ์นะครับก็ล่าสุดนะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าจับเจ้าหนูเจเดนแดนซ์เนี่ยกองหน้าวัย 18 ปีนะครับเข้าเซ็นสัญญาในระยะยาวฉบับใหม่กับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่น่าเหลือเชื่อของเจ้าหนูแดนซ์เลยนะครับเจ้าหนูแดนซ์เนี่ยลงประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ลงเล่นที่แอนฟิลด์นะครับเกมต่อไปก็เล่นนัดชิงชนะเลิศนะครับพบกับทางเชลซีนะครับและก็ เจ้าเจเดนแดนนะครับทำประตูแรกกับทีมชุดใหญ่ในเกม FA ครับนะครับที่เราพบกับทางเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับฟอร์มดีแบบนี้มันก็ต้องต่อสัญญาออกไปหน่อยนะครับส่วนค่าเหนื่อยอะไรเขายังไม่ได้เปิดเผยมานะครับว่า ให้ไปเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ว่า แน่นอนครับเจเดนแดนยังอยู่กับเราอีกยาวๆอย่างแน่นอนและอายุ 18 พัฒนาการยังดีอย่างนี้ผมบอกเลยว่าเร่งฝีเท้าเข้าไว้หนูมาเป็นคู่แข่งของทางดาวินนูนเยสให้ได้ช่วงนี้ดาวินนูนเยสก็ยิงกระจุยกระจายเหมือนกันนะครับเจเดนแดนซ์ก็เร่งพัฒนาฝีเท้าหน่อยมาเป็นคู่แข่งดาวินนูนเยสหน่อยอย่าเพิ่งให้ไอ้เจ้านุ่นมันเหลิง นะมาเป็นคู่แข่งมันหน่อยนะครับให้เจ้านุ่นมันเร่งฟอร์มให้มันดีกว่านี้เข้าไปอีกนะครับเจเดนแดนเองก็เร่งฟอร์มให้ดีกว่านี้เข้าไปอีกนะครับอายุ 18 ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับยังมีเวลาพัฒนาอีกเยอะนะฮะแล้วก็ภาวนาอีกหนึ่งเรื่องก็คือโค้ชใหม่นะครับผมจะพูดเสมอนะครับว่าโค้ชภาวนาให้โค้ชใหม่จับเด็กๆของเราเนี่ยลงมาเล่นคือพัฒนาการตอนนี้เราเห็นเนี่ยว่าน้องมันเล่นดีกันจริงๆอ่ะนะเราก็ออกจะเสียดายถ้าโค้ชใหม่ไม่จับเด็กพวกนี้มาเล่นในชุดใหญ่นะครับหรือว่าโค้ชคนใหม่เขาไม่มองนะค่อนข้างที่จะน่าเสียดายแต่ก็อ่ะยังไงเอาใจช่วยครับให้เจ้าหนูเจเดนแดนซ์เนี่ย เร่งฟอร์มที่ดีจนโค้ชใหม่เห็นแววแล้วกันนะครับช่วง pre-season เนี่ยเดี๋ยว คุณได้เล่นกับโค้ชคนใหม่แน่นอนคุณไปเค้นฟอร์มมาตอนนั้นนะครับคุณไปเล่นให้เข้าตาเขาแล้วกันไม่ว่าจะ ไม่ใช่เฉพาะเจเดนแดนนะครับหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นคอนเนอร์แบดลี่คอนซ่านะ บ๊อบบี้คลาร์กแมคคอนเนลอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเลยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยยังแบบมีความสำคัญกับทีมอยู่ตลอดเวลานะครับยังไม่อยากเห็นเขาไปอยู่ที่อื่นน่ะ คือเสียดายฝีเท้าเขาอะนะมันน่าเสียดายนะครับเป็นเด็ก academy มันก็ต้องอยู่ลิเวอร์พูลถูกไหมมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะถ้าเด็กชุดเนี้ย นะครับที่คล็อปสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับมาเป็นอนาคตให้กับทีมได้ไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนก็แล้วแต่นะครับเห็นเขามาเป็นตัวหลักได้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆนะครับ โอเคก็ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะฮะใครชมจบแล้วอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากกดกันไปเยอะๆแล้วกันนะครับผมจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืม พิมพ์ลงมาด้านล่างนะครับออกมาออกความคิดเห็นกันได้นะครับมาร่วมพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากทุกท่านมาติดตามกับช่องนี้ด้วยนะครับพอดวอล์กอโลนวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ